ครับ วันนี้เฮาจะมาดูกำพิเศษนะครับ ตี้บ่ค่อยได้หันในตำรานะครับ มันกฎเกณฑ์มันบ่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์นะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีก๋านดัดแปลงนะครับ ลองมาดูนะ กำว่าเดิ็กกับกำว่าเกิดเนี่ยนะครับ ลองมาดู ตางบนนี่คือ ภาษากำอู้หรือภาษา กำอู้หรือภาษา ต๋ามกำพูดนะครับ คนเกิดเดิ็กบ่กะด้าง หรือกะด้าง บ่ต้องเกิดกั๋นนะครับ ก็เอาเขียนก็หื้อมอกปอฮู้นะครับ เพราะว่าจะ ส่วนใหญ่จะเป๋นก๋านอธิบายกำมากกว่านะครับ คนนะครับ คน คนนี่มัน ถ้าเฮาใจ๊ตั๋วนี้นะครับ มันก็ก้นนะครับ ก้นนะ อันนี้มันก้นมาแล้ว มันต้องใจ๊ตั๋วคะนะครับ ตั๋วนี้นะครับ คนนะฮะ ตั๋วตี้กำเดียว กำเดียวนะครับ ต้องใจ๊ตั๋วคะเนี่ยนะครับ คน ค้าง อะอย่างหมู่เนี้ยตี้มันบ่มีลอก้ำ บ่มีก้ำ อย่างสักอย่างเนี่ยนะฮะ ตี้บ่มีกล้ำ บ่มีเสียงก้ำ บ่มีอย่างนี้นะฮะ ตั๋วเดียวอะฮะ คน ควาย คิง อย่างหมู่นี้นะครับ ตี้มันเป๋นกำเดียว กำเดียวนะ ภาษาเหนือกำเดียว กำเดียว ใจ๊ตั๋วนี้หมดนะครับ ตั๋วคะนะครับ คะคอคนเนี่ยนะฮะ บ่ใจ้ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะนั้นมัน ถ้าจะหื้อมาออกเสียงคอแล้วมันต้องใจ๊เทคนิคหน่อยนะครับ เกิดนะครับ คนเกิด ตั๋วกะนะฮะ เกิด เสียงเอกนะฮะ กะ ตั๋วนี้มันเกิดนะฮะ ตั๋วนี้เกิดนะครับ เกิด เกิด เดิ็ก เดิ็กนะครับ แต่ตั๋วกะก็เป๋นอักษรต่ำนะฮะ เมื่อผันตั๋วแบบเดียวกั๋นนั่นแหละ เกิดนะครับ ตั๋วดะเป๋นอักษรกลางนะครับ เมื่อผันแบบอี้แล้ว มันก็อ่านว่าเดิกได้นะครับ เดิกนะครับ ตี้เฮาจะเขียนว่าเดิกนี่ว่าไง ก็มีหลายตำราตี้เปิ้นดัดแป๋งมานะครับ เปิ้นใจ๊ไม้ซัดอะครับ ไม้ซัดใส่เข้าไปมันจะกดเสียงลงมานะครับ จากเดิก จากเดิกนะฮะ มันก็เป๋นเดิก เดิกนะครับ เดิกนะ เดิก บางคนไปใส่สระอะ ไม้กะเข้าไป แต่มันก็คือมันเสียงสั้นลงฮะ เดิก เดิก เนี่ยนะครับ เดิก เนี่ยนะฮะ ก็แล้วแต่นะ จะใส่บ่ใส่ ถ้าบ่ใส่มันก็เดิกนะฮะ เดิก เดิก แต่ถ้าใส่ไม้กะลงไปฮะ ตั๋วสระอะหรือไม้กะเนี่ยบังคับหื้อเสียงมันสั้นลงนะครับ เดิก เดิก นะฮะ ใส่ก็ใส่บ่ได้ก็ได้ฮะ ได้เหมือนกั๋นนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ บอ ครับ บอนี่ก็ธรรมดาแล้วครับ บอกะด้างนะครับ อันนี้กะแล้วมันจะต้องเป๋นตั๋วกะแล้วครับ กะนะครับ กะด้างนะครับ กะด้างนะครับ กะด้างคือกระด้างกระเดื่องนั่นแหละครับ กระด้างกระเดื่องนะ กะด้างนะครับ เขียนอี้นะครับ กะด้างนะครับ ลือนะครับ ลือนี่มันต้องใจ๊มีตั๋วละอันตั๋วนะครับ นี่นะครับ ลือนะ ลือกะด้างนะครับ ลือกะด้าง ตั๋วนี้มันต้องใจ๊ตั๋วกะแล้วครับ ตั๋วนี้นะ กะด้างนะครับ กะด้างนะฮะ กำนี้มีสองกำนะครับ ตี้เจอในเอกสารโบราณนะครับ ก็จะเขียนไว้อย่างอี้นะครับ มันมีกะด้างกับกะด้างอันเดียวกั๋นนะครับ ก็คือกระด้างกระเดื่องนั่นแหละครับ เขียนได้สองแบบนะครับ บ่ต้องนะครับ บ่ต้องนะครับ ต้องเสียงโทพิเศษนะครับ ต้องเสียงโทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใจ๊ตั๋วตะนะครับ โทพิเศษนะฮะ ต้องมีตารางอยู่ข้างๆ เสมอนะครับ ตารางนะครับ สงสัยอย่างไรอย่างใด จะใจ๊ตั๋วใดตั๋วใดนะครับ ต้องฮู้นะครับ จะใจ๊ตั๋วตะก็ตั๋วตะนะครับ อันตั๋วนี้ต้องใจ๊ตั๋วตะนะครับ ต้องนะครับ ต้องเกิด ทีนี้เกิดในแนวกับเด็กแบบเดียวกันนะครับ ถ้าตั๋วกะเนี่ยนะครับ ตั๋วกะแล้วก็เอาตั๋วดะสะกดไปมันก็เกิดนะครับ เกิด เกิด ทีนี้เฮาบังคับหื้อมันเป๋นเกิดนะครับ เกิด บังคับไป มันก็จะออก บังคับเสียงหื้อมันต่ำลงไปฮะ มันเป๋นเกิด เกิด เป๋นเกิดนะ เกิด ถ้าเฮาใส่ ถ้าจะใส่ ถ้าบ่ใส่ก็ได้นะครับ มันก็เกิด มันก็ยาวหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเฮาใส่ไม้กะเข้าไปก็คือสระอะเนี่ยนะ มันก็เลยเกิดนะฮะ ทีนี้มันเกิดนะฮะ เกิด เกิดกั้นนะครับ เกิดกั้น เกิดกั้นนะครับ กำนี้จะใส่ตั๋วละหรือบ่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ มันก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าใส่ตั๋วละมันก็จะเป๋นอี้ ใส่กล้ำไปบ่ได้นะครับ ตั๋วละนะครับ เกิดกลั้น มันก็เกิดกั้นนั่นนะ อันเดียวกั๋นนะครับ อันเดียวกั๋น ใส่บ่ใส่เหมือนกั๋นนะครับ ฮะ ถ้าบ่ใส่ก็เอาตั๋วนะไว้ตังลุ่ม นี่นะครับ เกิด เกิดกั้นนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เพราะว่ามันใจ๊ได้ทั้งสองตั๋วแล้ว อ้าว เอามาดูภาษาปริวรรตแบบตี้สองเลยนะครับ คนนะ ทีนี้เฮาต้องใจ๊ตั๋วคอคนนะฮะ ปริวรรตมันต้องเทียบมาเลยนะฮะ ตั๋วคะ ตั๋วนี้มันคือตั๋วคอคนนะครับ เกิดนะครับ ตั๋วนี้มัน เวลาเฮาปริวรรตมันบ่มีไม้นะครับ แล้วก็ใส่ตั๋วอี้เข้าไปนะครับ เด็กนะ มันก็จะฮู้ว่า อ๋อ อันนี้คือเด็กนะ บ่ กระด้าง ลือ ลือนี่ก็ต้องใส่ตั๋วลือนี่ตั๋วเดียวนะครับ ลือ กระด้าง ตั๋วนี้เป๋นตั๋วนี้นะครับ หรือคะด้าง กะด้าง คะก็คือกะนะครับ บ่ ต้อง เกิดนะครับ เกิดกั้นนะครับ ได้แล้วครับ คนเกิดเดิ็ก บ่ กะด้าง หรือกะด้าง บ่ต้องเกิดกั้นนะครับ เสียงไปออกตรงบนนู่นนะครับ อันนี้เป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะ เอาไว้บันทึกนะครับ เพื่อ ถ้าสมมุติว่าภาษาล้านนาดั้งเดิมนี่สูญหายไป ก็เอาตั๋วนี้ไปกลับ ปริวรรตกลับไปกำนะ หื้อมันเป๋นภาษาล้านนาดั้งเดิมได้เลยนะครับ บ่สามารถจะหื้อคนตี้บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอ่านนะครับ ภาษาปริวรรตแบบสองนะฮะ คนตี้บ่ฮู้จักภาษาล้านนาหื้ออ่านตังบนนี่นะครับ อ่านสะกดไปต๋ามภาษาไทยนะครับ ไปต๋ามหลักการภาษาไทยนะ คนนะครับ อันนี้ก็อ่านว่าคนนะครับ เกิดนะฮะ เกิดก็เสียงเอกนะครับ เดิ็กนะฮะ มันมีไม้จัตวานี่ก็อ่านว่าเดิ็กแล้วครับ บ่ อันนี้บ่ก็ธรรมดานะครับ ตั๋วกอไก่สระอะ มีไม้จัตวา อ่านว่ากะนะครับ กะด้าง กะด้าง ด้างเพราะว่ามันมีตั๋วจุดนี่บังคับ ตี้ผมเอาใส่บังคับไว้นะ บังคับไว้ก็คือต้องออกเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ ด้างนะครับ กะด้างนะครับ กะด้างนะครับ ลือ อันนี้ลือก็ลือแน่นอนอยู่แล้ว อ่านทั่วไปก็ลือแล้วนะครับ ตั๋วนี้ก็อ่านว่ากะนะครับ มีไม้ตรีนะครับ มีไม้ตรีก็อ่านว่ากะนะครับ นะ ตั๋วล่างนี่อ่านว่าคะนะ แต่ก็ต้องอ่านว่ากะนะครับ กะด้าง เหมือนกั๋นนะ ด้างนี่เหมือนกั๋นนะ ต้องเสียงโทพิเศษนะครับ บ่นะครับ บ่ บ่ก็สะกดไปต๋ามนั้นนะ ก็คือบ่นะครับ ต้องนะครับ ต้องคือเสียงโทพิเศษนะครับ ตี้มีจุด ตั๋วตี้มีจุดนี่เสียงโทพิเศษก็ต้องนะครับ แต่ถ้าบ่มีว่าไง ต้องนะฮะ บ่ต้อง มัน ถ้าคนทั่วไปเปิ้นมาอ่าน เปิ้นถ้าบ่มีจุดนี้เปิ้นผ่อฟัง เปิ้นก็อ่านว่าบ่ต้องนะครับ บ่ต้องมันก็บ่ได้แล้วครับ ภาษาเหนือบ่ได้แล้วครับ บ่ต้องบ่มีครับ บ่ต้อง บ่ต้อง มันบ่มีครับ มันต้องบ่ต้องครับ บ่ต้อง บ่ต้องเกิดนะครับนะ เกิดนะครับ เกิดก็มีไม้จัตวากำกับเรียบร้อยแล้ว คือเกิดนะครับ ถ้าบ่มีก็คือเกิดนะครับ ตั๋วสุดท้ายก็คือกั้นนะครับ กั้นก็คือเสียงโทพิเศษแบบนั้นนะครับ เอาจุดประดับไว้ หื้อออกเสียงโทพิเศษนะครับ กั้นนะครับ กั้นนะ แต่ถ้าบ่มีไปแน่ คนใต้หรือคนภาคกลาง คนภาคอื่นมา เปิ้นก็อ่านว่ากั้นนะฮะ เกิดกั้นนะ เกิดกั้นอย่างเงี้ย มันก็สำเนียงเหนือมันบ่ได้แล้วครับ มันบ่ได้แล้ว เพราะว่าอันนี้คือภาษาล้านนานะครับ คืออ่านแล้วหื้อออกเป๋นสำเนียงภาษาล้านนานะครับ